ต้อเนื้อมีลักษณะเป็นแผ่นเนื้อสีแดงๆรูปสามเหลี่ยม งอกจากตาขาวลามเข้าไปจนถึงตาดำ ต้อเนื้อนั้นจะลุกลามอย่างช้าๆ ใช้เวลาราวสิบปี จะทำให้ตาเราขุ่นมัว และมองเห็นภาพไม่ชัดเจนค่ะ
สำหรับสาเหตุของโรคต้อเนื้อนะคะ เกิดจากการที่ตาเราเนี่ยสัมผัสโดนรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจากแสงแดดนี่เอง นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะเกิดจากการโดนพวกลมแรงๆ ฝุ่นละอองเยอะๆ มาสัมผัสบริเวณดวงตาของเราค่ะ ถ้าเกิดคนไข้ที่มีอาการเคืองตา แสบตา ตาแดงเนี่ยเราก็อาจจะให้เป็นพวกยาหยอดตาสำหรับลดอาการเคืองคันตา ลดอาการตาแดง ในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีอาการหยอดยาไม่ดีขึ้น มีการอักเสบบ่อย หรือว่าในแง่ของเรื่องของความสวยงามหรือว่าในกรณีที่ต้อเนื้อเป็นมากแล้วมาบังการมองเห็นเนี่ยนะคะ เราสามารถรักษาให้หายได้โดยการผ่าตัด ลอกต้อเนื้อออกนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ถ้าเกิดหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยเรายังมีการโดนปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดแรงๆ ลมแรงๆนะคะ ฝุ่นลมบ่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นซ้ำได้ค่ะ การป้องกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยก็คือการหลีกเลี่ยงแสงแดดแรงๆ โดยการใส่แว่นกันแดดเวลาออกนอกบ้านแล้วเจอแสงแดดแรงๆหรือว่าการกางร่มใส่หมวกอะไรก็ตามนะคะ รวมทั้งการหลีกเลี่ยงการปะทะพวกลมแรงๆเข้าหน้าอย่างเช่นไม่เปิดพัดลมหรือแอร์ปะทะหน้าตรงๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันการเกิดได้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในคนที่เป็นแล้วเนี่ยการหลีกเลี่ยงสาเหตุดังกล่าวเนี่ยก็ยังช่วยลดทำให้มันไม่เป็นมากขึ้นและลดการอักเสบที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
เพื่อเป็นการรักษาตาคู่สวยให้อยู่กับเราอีกนานแสนนาน ควรสวมแว่นเมื่อออกกลางแจ้ง รับทานผักผลไม้ น้ำมันตับปลา ไข่แดง และควรหมั่นไปปรึกษาจักษุแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ศูนย์ สาม สี่ สาม สอง ห้า สี่ ห้า หก ค่ะ